หวัดดีวัยรุ่นว่ายน้ำแข่งกูเปล่า <laughs> โอเคก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Obito TV รายการแห่งความเกรียนกันนะครับเอาละครับวันนี้นะฮะเราจะมาเกรียนคนนะครับแบบว่าเราจะเกรียนผู้เล่นใหม่กันนะครับนะแต่ว่าเราเนี่ยก็ดันเป็นผู้เล่นใหม่เหมือนกันนะครับดูซิว่าจะเกรียนยังไงนะครับนะ โอเคเห็นไหมคนที่ใส่เสื้อกล้ามเนี่ยเสร็จผมแน่ๆดูนะฮะ stat ซะก่อน <laughs> โอ้โหผลปีศาจไม่มีนะโอ้โหเลเวลห้าสิบแล้วก็ defense หนึ่งเองนะครับนะโอเคเดี๋ยวจะไปเกรียนคนที่แบบเป็นมือใหม่อย่างนะฮะเราไม่น่าจะเกรียนพวกแบบว่าเก่งๆได้นะแต่ว่าว่ายน้ำแข่งกูเปล่า <laughs> โอเคก็สำหรับใครที่ไม่อยากจะอ่อนแอแบบนี้นะฮะผมขอแนะนำร้านรับฟาร์มเกมต่างๆเลยครับร้าน EditMeis Shop ร้านรับฟาร์มเกมต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits โบคุโด Roblox เลกูในกูเน็กแล้วก็ One Piece Legendary และก็ชีตบีไลท์นะครับนะแล้วก็มีการขายผลปีศาจในเกม One Piece Legendary ด้วยหากใครที่สนใจนะครับก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะคุณผู้ชมทุกท่าน เฮ้ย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 รังแกมือใหม่อ่ะโอ้โหนิสัยไม่ดีดูดิอุ้ยรับไม่ได้นะโอ้แกล้งแกล้งมือใหม่อ่ะโอ้โหคนนี้ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย <laughs> ปล่อยกูเถอะสไปเดอร์แมนนะโอ้ถ้าไม่ปล่อยนะจะเจอกัปตันอเมริกาจ้ะมึงแหมอะไรจะเอาไหมล่ะฮะฮะอุ้ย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 แม่งใช้สายโลเกียนี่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 เฮ้ยไอ้นี่นี่ท่าจะไม่ค่อยเก่งเฮ้ยมันน่าจะเก่งนั่นแหละมัน warp ได้โอ้โหถ้าทำไมโดนล็อกแล้วมันเป็นอย่างงี้วะ เออโอเคโอเคนี่นี่เราต้องแกล้งคนแบบนี้นี่นี่โดนบังคับโดนบังคับรู้สึกว่าขยับตัวไม่ได้ นี่เราจะได้ไม่ต้องโดนหาว่ามือไอ้นี่ไงโอ้ยเฮียใครวะโอ้โห หลายหลาย เอ เอฟ เค อยู่เหรอฮะโดนโดนเฮ้ยต่อยไม่เข้าอ่ะต่อยไม่เข้า เรียบร้อยฮ่าฮ่านี่แหละฮะเราจะได้ไม่ต้องโดนว่าว่าไปรังแกมือใหม่นี่เรามือใหม่ซะเองเลยนะเอ้อโอ้ยเจ็บตาเลย <laughs> โอ้โหแล้วก็แล้วก็ได้เปรียบตรงที่แบบว่าผู้เล่นเก่งๆเราสามารถเราเราสามารถพูดได้เลยว่าเฮ้ยรังแกมือใหม่นี่ว่าเฮ้ยเออเอ้าแต่ก็หรอโอ้ได้แค่นี้เหรอเออเฮ้ย นี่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 ไอ้นี่นี่นี่สู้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 กันหน่อยดิ ต่อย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 โอ้ยโอ้ นี่แหละครับ การที่เราเป็นมือใหม่ <laughs> มักจะโดนแบบนี้บ่อยๆ <laughs> ก็มาดิครับก็มาดิครับโอ้ยโนหนึ่งโนตึง <laughs> เขาเรียกว่ากากและปากดี <laughs> โอ้ข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคนน่าจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะแต่งตัวแบบนี้เสร็จเราแน่ๆเออเดินเดินเดินนี่โอ้โอ้โอ้ยไอ้เหี้ย <laughs> ไปดีกว่า ดูสิแม่งมาทั้งร้อนทั้งเย็นเลยสัตว์เอ้ยทำไมแม่งแกล้งกากดีกว่าเกือบไปแล้วกู <laughs> โอ้ยต่อให้มันเก่งแค่ไหนมันก็ว่ายน้ำแบบเราไม่ได้หรอกนะโอ้ เฮ้ยเฮ้ยพวกนี้ไอ้ไม่เอาไม่สู้ด้วยไอเนี่ยเนี่ยไอพวกนี้หน้าตาหน้าไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เลยเซตเอามาล่ะเอามาล่ะเฮ้ยมันมีดาบมันมีดาบแต่ว่าสู้หมัดอย่างเราไม่ได้หรอกอู้พลโทกัป ยังไงยังไง <laughs> สู้สู้ตูไม่ได้ <laughs> อ่าเป็นไงล่ะว่าเอ้ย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 จะไปไหนสู้ตูไม่ได้หรอกปะโต นี่ easy <laughs> เดี๋ยว กวนตีนไหม นี่ <laughs> อ๋อต่อให้มีดาบก็สู้ตูไม่ได้หรอกอะไรเสื้อห่มม่วงห่มม่วงจะไปไหนฮะจะไปไหนโอ้ยนั่งเรือเหรอเราไม่เห็นต้องนั่งเลยมีว่ายน้ำไป <laughs> เฮ้ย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 มีผลระเบิดต่อยอ๋อ หัวหลุดเลย เอามาล่ะเอามาล่ะฮะเอาเปล่าเฮ้ยจะไปไหน สู้กันหน่อยเฮ้ยพี่โรนอย่ายุ่งนะเขากำลังสู้กันเฮ้ย โอ้หนีหนี <laughs> เป็นไงล่ะเราเก่งสุดแม่เขามีดาบทำอะไรเราไม่ได้ดูดิเอาดาบมาสู้แล้วเอาเอาเอามาดิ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 เฮ้ยนี่เดินหนีอย่างเดียวเลยอะไรวะเฮ้ยใครวะเฮ้ยโอ้โห รังแกมือใหม่ เฮ้ยพวกจะเดินหนีไปไหนอุ้ยเราจะสามารถแดดได้เท่าไหร่วะนะแดดใช้ค่าอะไรบ้างแดดใช้ค่าห้าสิบเมลีอีกแค่หนึ่งเวลเองฮ่าฮ่า อ้าวโดนโดนบอลไตตีตายอะไรของมันวะ เฮ้ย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 เอาปะล่ะนะพี่รถ เรียบร้อยโอ้โหมอนยังสู้เราไม่ได้นี่เราต้องแต่งตัวให้มันดูน่าเกรงขามซะหน่อยนะแบบว่าทำให้แบบว่าหน้าตาดูน่าเกรงขามทำไงดีวะแต่งอย่างนี้เออทรงผมเนี่ยเขาใช้เป็นประจำเลยนะฮะแล้วก็เออใส่เป็นสีดำนี่ใส่เป็นสีดำโอ้โหดูโหดเลย นะ นี่ใส่ใส่ใส่แบบนี้ด้วยนะเหมือนนักมวยเหมือนนักมวยโอ้ โอเคแล้วก็กางเกงสีดำกางเกงสีดำถ้าสีชมพูนี่คือแบบว่าดูกากแน่นอนนี่ดูดูเป็นแบบว่าดูเป็นคนเก่งขึ้นมาเลยเนี่ยนะเออนี่เรามาต่อยกับคนนี้ดีกว่านี่ เอ เอฟ เค นี่กูชอบจังเลย <laughs> อืออือ เย็ดแม่กูนั่งต่อยเป็นสิบนาทีแล้วแม่งยังไม่ตายสักที <laughs> โอ้โหเอ้ยแม่งเอ้ยขนาดนี้เหรอพลังมันต่างกันขนาดนี้เหรอนี่ไอ้นี่น่าจะพอสู้ได้อยู่เอาปะล่ะฮะ เฮ้ยเดินหนีเดินหนีตอนนี้เราใช้ท่าแดนได้ยังเนี่ยโอ้ยังอีกเหรอเออเออสู้กันหน่อยดีนะ เออโอ้โหเห็นเราแต่งตัวโหดหน่อยไม่ได้เดินหนีเลยเฮ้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 ยมันเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบแพ้โอ้โห นิดเดียวก็เกือบตายแล้วมึง <laughs> อุ้ย สวยคนนี้ต้องปล่อยไปก่อนแม่งเอ้ยฝากไว้ก่อนเถอะอนาคตอนาคตข้างหน้าฉันจะก้าวข้ามแกให้ได้เลย <laughs> โรโลอาโซโร เฮ้อคาคารอตแกแอบมาฝึกที่นี่เองเหรอฮะแกไม่รอดแล้วฮึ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 จะไปไหนคาคารอตมาสู้กันหน่อย ฮึอ่อนหัด เว้ย นี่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 ไปไหนล่ะฮะฮะโอ้โหหนีหนีหนี <laughs> อ่ะอ๋อติดติดหัวติดโอ้ยใช้วิชาลวงกลโอ้ยนึกออกจากหน้าต่างที่ไหนได้อยู่ข้างในร้านอืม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 อือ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 โอ้ยกว่าจะตายยี่แม่งเหนื่อยนี่ไงกินน้ำดีกว่าจะได้แบบว่าร่างกายแข็งแกร่ง ไม่ไม่ยอมไม่ยอมต่อยเบาเกินไปโอ้ยได้ห้าสิบเมลีแล้วนี่หว่าเราเราได้ท่านี่แล้วท่านี้เหมือนเป็นของซันเจียนะที่ไปคลิปนะที่ไปคลิกเงี้ได้ท่านี้มาแล้ว <laughs> เอ้ยทำอะไรอยู่ เอฟ เค เอ้ย ไอสัตว์กูนึกว่ามือใหม่แม่งเอ้ยแต่งเสมือนเลยโอ้โหไปดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปหาเข็มกันก่อนนะคุณผู้ชมทุกท่านนี่อุตส่าห์แบบว่าไปแซมสองแล้วก็ล้อมาแบบว่าไม่ให้มีใครสงสัยนะฮะจะได้ไม่ต้องโดนผู้เล่นที่แบบแข็งแกร่งมันฆ่าเอานะฮะแม่งเอ้ยไปก่อม่วงด้วยจะขึ้นได้ไงวะเนี่ย <laughs> ดีนะที่เราแบบว่าเออมีแบบว่า stage อยู่เมรีห้าสิบเลยทำการแดดได้นะโอเคเดี๋ยวเราจะไปกันนะดูซิว่าจะตายก่อนก่อนไหมนะฮะแล้วเรือนี่มันเชี่ยอะไรก็ไม่รู้ <laughs> จะดูเข็มก็ดูไม่ได้ต้องทำหน้าจอแบบนี้นี่โอ้ โอเคก็ตอนนี้ก็ได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวดูซิว่าเราจะสามารถขึ้นไปได้หรือเปล่านะฮะโอเคแม่งรู้สึกว่าจะ ชี้ไปทางนี้ขอให้ไปข้างล่างเถอะขอให้ไปข้างล่างขอให้ไปข้างล่างจะได้ไม่ต้องไปอ่าขึ้นไปสูงเฮ้ยรู้สึกว่าจะเป็นข้างล่างหรือเปล่าเอ้าไม่ใช่เฮ้ยอย่าบอกนะ <laughs> ว่าต้องขึ้นไปข้างบนนะโอเคเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก็ได้นะแหมต้องแบบว่าเรียงไปโอ้ยต้องขึ้นแบบว่าต้องต้องขึ้นแบบตรงนี้เรียงไปจนข้างบนโอ้โหลำบากชิบเป่งเลยสำหรับมือใหม่นะคิดถึงสมัยก่อนเลยที่แบบว่าเราเป็นมือใหม่เนาะแล้วก็มานั่งเราก็มาแบบว่าหาที่ขึ้นไปให้ได้แต่ก็ขึ้นไปไม่ได้สักทีนะฮะโอ้ยลำบากมากเลยช่วงนั้นนะฮะโอเคขึ้นได้ โอ้ โอเคราบลื่นราบลื่น มา เรามาต่อกันครับก็ปัญหาก็คือตรงนี้นะถ้าเกิดเราพลาดเนี่ยเราต้องไปขึ้นใหม่เลยนะครับอ๋อไม่ต้องไม่ต้องขึ้นใหม่อะไรมากโอเคไปโอเคไม่พลาด ปึ๊บไม่พลาดโอเคตรงนี้จะขึ้นไปยังไงวะเนี่ย เอออ๋อโอ้ยโอ้ยเกือบเกือบหล่นเกือบหล่น ปัญหาคือตรงนี้แหละถ้าเกิดกระโดดกระโดดวืดนี่คือ <laughs> ตกแล้วขึ้นมาใหม่เลยนะเนี่ยไม่กล้าแดดว่ะเออโอเคเฮ้ยได้ได้อยู่ได้อยู่ ฮึบอู้ได้ได้ได้เอ้ยเอ้ยเอ้ยตั้งใจมาก <laughs> ไม่ไม่เคยตั้งใจอะไรขนาดนี้นะฮะอย่างไปไงต่อเนี่ยโอ้อ๋อนี่ไงมีทางขึ้นโอเค ไปโอ้ยมึงออกแบบมายุ่งยากจริงๆเลย <laughs> แม่ โอเคได้แล้วโอ้โหขึ้นมาได้แล้วโอเคแดดไปแดดไปอ่ะโอเค มาปะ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 เกือบตกเกือบตกเกือบตก อุ้ยเห็นเกาะตรงนั้นไหมคนสู้กันยับเลยแล้วดีแล้วเขาไม่มาตรงนี้กันโอ้โหโอเคโอเคเราขึ้นไปต่อ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ่าได้แล้วได้แล้วโอเคเข็มชี้ไปทางไหนโอเคก็ต้นนี้ โอ้โหขึ้นตรงนานแม่งได้ common <laughs> โอเคได้ผล cone fruit ด้วยโอเคกินเลยแล้วกันนะแม่ ก็เดี๋ยวจะไปหาก๊อปปี้สีใครสักคนหนึ่งนะครับรู้สึกว่าเออผลโคนนี่จะใช้ค่า สิบ defense เอ้ยทำไมมีหลายท่าจังโห มีเยอะมากเลยต่อไปนี้เราก็ว่ายน้ำไม่ได้สินะ <laughs> ว่ายน้ำไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราไปหาก๊อปปี้สีคนอื่นดีกว่า ชมมีคนสีดีๆว่ะมีคนแต่งตัวเท่ว่ะเดี๋ยวจะขอสีเขาหน่อยเออ อย่าไปไหนอย่าเพิ่งไป รอกันด้วยนี่เดี๋ยวจะขอสีเขานะฮะเออ skill ไหนวะที่เตะตัวเอาโอ้ ใจเย็นใจเย็น ว่าจะขอสีสักหน่อยแหมคนนี้ก็แต่งตัวดูดีเหมือนกันนะเราอะ แม่งเอ้ยขี้งกดีกว่าแม่เอาคนนี้ก็ได้ หึคนนี้แหละยืนนิ่งแล้วเดี๋ยวเอาคนนี้แหละ อ่าโอเคเข้าไปใกล้ๆต้องรีบหน่อยละ ปึ๊บเตะปึ๊บปึ๊บเตะได้ไหมวะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ๋อนี่ไง เปลี่ยนสี อ่า เปลี่ยนสีเรียบร้อยแล้วเขามีสีฟ้าเหรอโอ้ยเราก็นึกว่าสีฟ้าสวยๆ <laughs> เฮ้ยนี่นี่เอาคนนี้ดีกว่าสีดำใช่ไหม มานี่ขอสีหน่อย อ้า คลิปนี้นะฮะก็ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ดูจนจบนะครับเดี๋ยวก็วันนี้เราก็ขอตัวลากันก่อนแหละคุณผู้ชมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า